การกินไข่ต้มทุกวัน มือถือประโยชน์หรือผลเสีย ข้อควรระวังก่อนกินไข่ต้มทุกวัน สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไข่ต้มเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางเนื่องจากความสะดวกความอิ่มท้องและคุณค่าทางโภชนาการอย่างไรก็ตามการทำไข่ต้มเป็นเมนูประจำทุกวันนั้นมีข้อดีและข้อเสียที่ควรพิจารณาให้ดีก่อนการบริโภค ข้อดี โปรตีนสูง ไข่ต้มมีโปรตีนคุณภาพสูงซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อรวมไปถึงการช่วยในกระบวนการเผาผลาญอาหาร ช่วยควบคุมน้ำหนักโปรตีนในไข่ช่วยให้รู้สึกอิ่มนานซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการลดน้ำหนักเพราะควบคุมความอยากอาหารได้ดี ส่งเสริมสุขภาพสมองและสายตา ไข่มีสารอาหารที่ช่วยบำรุงสมองและป้องกันการเสื่อมโทรมของสายตา ป้องกันภัยต่อหัวใจ การกินไข่ในปริมาณเหมาะสมไม่เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและยังช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลดี เอช ดี แอล ด้วย ข้อเสีย ผลกระทบต่อคอเลสเตอรอลการกินไข่มากเกินไปอาจเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลในบางคนควรระวังเป็นพิเศษกับผู้ที่มีปัญหาไขมันในเลือดสูง ขาดสารอาหารหลากหลาย การกินไข่ต้มทุกวันอาจทำให้ร่างกายไม่ได้รับสารอาหารที่หลากหลายจากแหล่งอาหารอื่นๆ เช่นผักผลไม้และเนื้อสัตว์ ความปลอดภัยในการทำ หากไข่ต้มไม่สุกอาจเป็นเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรียควรใส่ใจในการทำให้สุกอย่างเพียงพอ การบริโภคอย่างปลอดภัย การกินไข่ต้มทุกวันไม่ใช่เรื่องยากยิ่งถ้าควบคุมปริมาณได้อย่างเหมาะสมเช่นวันละหนึ่งฟองและรับประทานร่วมกับอาหารที่หลากหลายชนิดเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน คำเตือน ไข่ต้มเป็นอาหารที่มีประโยชน์แต่การบริโภคทุกวันอาจมีผลกระทบต่อสุขภาพในบางคน จึงควรพิจารณาถึงปริมาณและความหลากหลายในการรับประทาน คุณคิดว่าการกินไข่ต้มทุกวันเป็นเรื่องดีหรือไม่ มีประสบการณ์ในการบริโภคไข่ต้มอย่างไร แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น